สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ วันนี้ผมมีส่ง ขนมจีบด้วยนะก็ขออนุญาต โฆษณาขนมจีบสักหน่อยนะครับ บ้านขนมจีบคำโตนะครับก็มีขนมจีบหมูนะครับ ขนมจีบกุ้งแล้วก็ ขนมจีบหมูทอดนะครับแล้วก็ขนมจีบกุ้งทอดนะ เพื่อนๆท่านใดที่เดินทาง มากับขบวนรถไฟนะครับผ่านที่ราชบุรีนะครับก็ สั่งมาทานกันได้นะครับเราก็มาส่งกันถึงที่เลยนะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ย่านราชบุรีนะครับก็ รับส่งนะถึงบ้านเลยนะครับ ก็ทางด้านหน้าผมนะตอนนี้เป็นด่วนพิเศษที่40นะ ตอนนี้ก็รอเวลาออกนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ส่งขนมจีบกับขบวนด่วนพิเศษที่40นะ ก่อนไปรับชมคลิปกันต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ15:59นะ โอ้มาก่อนเวลาเลยนะครับน่าจะจอดรอนะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับด่วนพิเศษที่40นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ชมบรรยากาศรถไฟนะที่ราชบุรีด้วยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสาร
นี่เลยครับ
ความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ครับ ส่งเรียบร้อยนะ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2
น่าจะจอดรอเวลานะครับ
พิเศษมิเตอร์ขบวนที่40รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
นี่ครับส่งก๋วยเตี๋ยวนะเยอะเลยนะครับ เป็นร้อยกล้องเลยนะ น่าจะรอเวลาออกนะ 16:07 นะครับ ตามกำหนดนะออก 16:09 น.นะครับเมื่อสักครู่มาถึงที่ราชบุรีนะ 15:59 น.นะ <laughs> จอดรอเวลานะครับ10 นาทีเลยนะ แหมสุดยอดมากนะครับ ด่วนพิเศษที่40นะครับออกต้นทางสุราษฎร์ธานีนะ 9 นาฬิกาตรงนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับช่วงเย็นๆนะ 18:05 น.นะครับ นี่ก็รอเวลาอีก1 นาทีนะครับอาจจะได้เวลาแล้วนะ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เป็นเสียงหวีดที่สถานโลกันจริงๆนะ <laughs> โอ้อยู่ที่ไหนก็ได้ยินนะครับขนาด ช่วงเช้าๆนะผมอยู่ที่บ้านนะ ห่างตั้ง5 กิโลนะยังได้ยินเลยนะครับ จอดอีกทีบ้านโป่งนะครับแล้วก็นครปฐมนะศาลายานะ บางบำรุแล้วก็ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับตอน ด่วนพิเศษทักษิณที่37นะก็เดี๋ยวผมมีส่ง37แล้วก็31นะอีก2ขบวนนะครับ แล้วก็ชมภาพบรรยากาศรถไฟยามเย็นไปด้วยนะครับ18:25นะครับช้า25 นาทีนะด่วนพิเศษทักษิณที่37และ45นะครับ เคลื่อนขบวนกำลังเข้าจอดนะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ แต่ผมต้องขออภัยด้วยนะยังไม่แน่ใจนะว่า วิ่ง ไปทางถึงสุไหงโกลกยังนะครับ เดี๋ยวผมส่ง ขนมจีบที่ตู้เสบียงนะ QSY 5224นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะตู้เสบียงนะ นี่นะครับตู้เสบียงนี้นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ดูนี่นี่
ที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถ
นี่เลย เนี่ยใช่ป่ะ ขนมจีบ นี่ลูกค้าซื้อไปนะครับ <laughs> น่ะตู้เสบียงนะ
านีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
ขอบคุณมากนะน้องขอบคุณมาก
45รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีปาดังเบซาขบวนรถทั้งสองขบวนพ่วงรวมกันมานะคะ
ออกต้นทาง 16:10 น.นะครับ มาถึงราชบุรีนะปกติตามกำหนดนี่ 18 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าวันนี้ ล่าช้า 25 นะ พรุ่งนี้เช้าก็ถึงสุไหงโกลกนะครับตามเวลา 10:25 น.นะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะผมยังไม่แน่ใจว่า วิ่งไปทางถึงสุไหงโกลกยังนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมนะก่อนช่วงปีใหม่นะครับ เหมือนจะออกกันนะ แต่จะยังไม่ได้เวลานะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวถอยสักหน่อยนะครับมืดๆนะ ขอบคุณครับน้อง <laughs> ไม่น่าจะถึง1ชั่วโมงนะเดี๋ยว31ก็จะมานะ <laughs> รถขนสินค้านะครับครับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้ 18:48 นาทีนะครับ
เมื่อวาน ตู้หกยังไม่
ชมด่วนพิเศษนะทักษิณารัฐที่31นะครับ
มองไม่ถูก
ก็เดี๋ยวผมส่ง ขนมจีบนะอีก1คันนะ ตู้ที่6นะครับทักษิณารัฐนะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ราช้าอยู่10นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะยืนถูกจุดหรือเปล่านะ <laughs> ผู้โดยสารก็รอขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้ ดูหมายเลขกันครับ QSY 5227 นะครับ นี่คันที่3นะ4นะ โอ้ใส่จะพอดีนะนี่5นะครับ โอ้โห สงสัยจะพอดีหรือเปล่า ไปอีกนิดนึง นี่ครับคันที่6อยู่นี่นะ <laughs> อันนี้ประตูอยู่ท้ายนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี
ยังไม่ออกมานะ นี่น่าจะมาแล้วนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ
พาเดินเข้าไปสิ ส่ง 10กล่องนะครับ <laughs> ทักษิณารัฐนะ
เดี๋ยวป้า10 บาทจ้า
ออกต้นทางนะครับ 16:50 น.นะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ตามกำหนดเวลาถึงราชบุรีนะครับ 18:37 น.แล้วก็ถึงชุมทางหาดใหญ่วันพรุ่งนี้นะครับ 7:05 น.นะครับ ได้เวลานะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เดี๋ยวถอยสักหน่อยนะครับโอ้โหรู้สึกตรงนี้จะมืดไปหน่อยนะ ทักษิณารัตน์นี่ บันไดทางขึ้นนะครับเสมอกับ ชานชาลาพอดีเป๊ะเลยนะ คันนี้นี่เต็มทั้งคันเลยนะ ขบวนยอดฮิตนะครับ ผู้โดยสารนี่มักจะเต็มตลอดนะ โอ้โหล้อเป็นแผลนะชั้นหนึ่ง <laughs> มาแล้วครับรถเร็วที่169นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ
นี่ก็เป็นนักวิ่งอยู่แล้วนาย วันนี้ไปตู้ไหนเนี่ย มีเว็บแวบมาด้วย
อ้าวไม่เห็นเลยวันนี้ ไปรถมาเหรอ ไม่ว่าไม่เห็นเลย ช้า10 นาทีนะครับ ทำเวลาดีเหมือนกันนะ ได้หัวรถจาก QSY ยาวๆเลยนะครับ5233นะครับ เริ่มโล่งๆแล้วนะ ชั้น2นี้ก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานียะลาค่ะ
มาถึงราชบุรีนะครับ 19:52 น.นะ
ก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีจ้า ก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรี10 บาท10 บาท
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนี้ต้องขายกันมืดเลยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
รถเร็วที่169นะครับออกต้นทาง 17:50 น.นะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถึงราชบุรีตามกำหนดเวลา 19:41 น.นะครับแล้วก็ไปทางยะลานะวันพรุ่งนี้นะ 10:35 น.นะครับ
สำหรับขบวนรถเร็วขบวนที่169เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานี เพชรบุรีและสถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ก็จอดสถานีเล็กๆเยอะนะครับ169นะปากท่อโพธารามเนี้ยก็จอดนะ มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับ เป็นขบวนรถชานเมืองนะขบวนที่351นะ ธนบุรีราชบุรีนะครับ สุดปลายทางที่ราชบุรีนะ ตอนนี้ 20:46 นะครับก็ล่าช้าอยู่ประมาณ22นาทีนะครับ ขบวนที่351นะครับออกต้นทางธนบุรี 18:15 นาทีนะครับ ถึงราชบุรีนะตามกำหนดเวลาก็ 20:25 นะ ได้ยินเสียงวีดนะครับตอนจอดสะพานจุฬาลงกรณ์นะน่าจะเป็น GA นะ เสียงดังปู๊ปู๊นะครับ <laughs> เสียงวีดเป็นเอกลักษณ์นะ4546นะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่351นะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู ถอดหัวต่อหัวกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่351รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ
ตอนนี้ถอดหัวออกไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อสักครู่มีเสียงประกาศแล้วนะว่ารถด่วน83กำลังจะเข้าจอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอให้ ต่อหัวขบวน351ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับมา83ก็จะมานะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ปิดท้ายด้วยขบวนรถด่วนที่83นะครับ ก็เดี๋ยวเดินหน้าไปก่อนนะแล้วก็จะ เดินหน้าเข้ามาต่อที่ขบวนอีกทีนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้านะครับก็จะ กลับไปที่ธนบุรีนะเป็นขบวนที่352นะก็ออกต้นทางที่ราชบุรีประมาณตี 5นะครับ ก็เดี๋ยวต่อหัวเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวรถด่วนที่83ก็จะมานะครับ เหมือนจะจอดรออยู่นอกเขตหรือเปล่านะตรงนู้นสว่างสว่างนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถอยหลังไปหน่อยนะ อ๋อเดี๋ยวฝั่งนี้นะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถด่วน 83 นะครับ ปิดท้ายในคลิปนี้กันนะครับ ช้าอยู่ 16 นาทีนะครับ รถด่วนที่ 83 นะครับ ไฟนี่สว่างจริงๆนะ <laughs> มองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วันนี้ใช้ QSY 5236 นะครับ 21:02 นะครับ มาถึงที่ราชบุรีนะ ผู้โดยสารก็มีพอสมควรนะครับวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีตรังค่ะ
รถด่วน 83 นะครับ ออกต้นทาง 18:50 น.นะ จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถึงราชบุรี 20:37 นะครับ แล้วก็ถึงปลายทางที่ตรังนะ 7:25 นะ เรียบร้อยนะครับ จอดนานพอสมควรเลยนะ วันนี้มีสินค้าเยอะนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
ก็ขบวนที่ 985 นะไม่ได้ผ่านที่
ที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ตรังนะครับ แล้วก็กันตังนครศรีธรรมราชนะไม่ได้ผ่านนะ ขบวนที่ 83 ขบวนที่ 85 แล้วก็ 167 ก็ต้องขนสินค้าไปเองนะครับ 985 นี่ ออกกรุงเทพหัวลำโพงนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปนู่นเลยนะสุไหงโกลกนะ เดินทางกันต่อนะครับ คลิปนี้เราลากันไปพร้อมกับรถด่วนที่ 83 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากภายในคลิปนะครับมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ